ครับมะกรูดก็2 ปีมั้ง2 ปีได้ขนาดนี้ก็ดีครับ ก็เอาไว้แกงต้มยำเนาะ ก็ โชว์การกินใบมะกรูดให้ดูแล้วกันมะกรูดนี่ก็กิน เปล่าๆได้อีกเหมือนกันแหละ อ่ะ มันจะหอม ทั้งจริงทอดกรอบ แล้วก็กินกับเนื้อทอดทอดกรอบมี ก็อร่อย ใส่คั่วกลิ้งก็ได้ ถ้าแม่เอาบี้บี้เนี่ย
กลิ่นมาถึงนี่เลย
ทาผิว อย่างเงี้ยกันยุง ยุงไม่กัด
แล้วไม่กลืนเหรอ
<laughs>
<laughs>